แอมแอมโอเค สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน้องกรณ์นะเป็นเรื่องผมน้องกรณ์เพราะผมน่ารักโอเค แล้ววันนี้นะครับวันนี้มันเป็นวันที่อัปเดตแล้วมันเป็นเรื่องที่แสนเศร้านะ เนื่องจากมังกรกูยังไม่ได้ rework เลยนะ เราจะต้องเติมถึง ห้าพัน เลยนะถึงจะ rework นะเออแต่ไม่ต้องสนใจครับผมเพราะว่าสำหรับคนนะที่มีมังกรถาวรอยู่ในตัวหมดแล้วเหมือนกับผมนั่นเองนะถ้าสมมติว่าเรากดใช้ปุ๊บมันจะให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะอัปเกรดหรือว่าจะทำให้เรากลายเป็นมังกรคลาสสิกซึ่งตอนนี้ผมยังเป็นมังกรคลาสสิกอยู่นั่นเอง ซึ่งวิธีที่จะทำให้มันกลายเป็นมังกรไอ้นี่คือ เราจะต้องใช้ตังค์นะฮะตังค์นี่คือตังค์ Robux นั่นเองใช้ตังค์ Robux เออแต่สำหรับคนที่มังกรถาวรมันจะลดราคาจาก ห้าพัน เหลือประมาณ สองพันห้าร้อย เออโอเค ดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีจะทำให้มันลดราคาคือยังไง อันดับแรกถ้าเราถ้ามีมังกรถาวรเรากดเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะเรามากดที่กระเป๋าของเราแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลยเลื่อนมาสุดปุ๊บเราจะมีตรงนี้ก็คือเนี่ยไอ้นี่คือ dragon นะคือเราจะต้องทำการอัปเกรดมันนั่นเองนะเนื่องจากเราจะต้องกดเข้าไปเนี่ยเราก็กดมาที่ตัวอ่ามังกรตัวนี้นะครับผมเออเพื่อที่จะทำให้มันสามารถอัปเกรดได้ก็กดเข้าไปตัวนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นบอกราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย ซึ่ง สองพันสี่ร้อย นั่นก็คือเราต้องใช้ตังค์จริงๆประมาณ แปดร้อย หรือไม่ก็พันหนึ่งเอออยู่ประมาณพันหนึ่งแปดร้อยเออถ้าสมมติว่าเติมแบบเติมแบบนี้เลยนะเติมแบบนี้แบบ กดไปเลยแบบไม่ต้องใช้ game pass หรือว่าไม่ต้อง ใช้แบบเออเจ็ดวันนะเออถ้าแบบกดไปตรงนี้ก็ได้ไปเลยนะเออก็นั่นแหละนะเฮ้ยแต่สำหรับวันนี้ก็น้องกรก็ไม่มีตังค์ครับจนครับตังค์ YouTube ยังไม่ออกตังค์ไอเอาไว้กินข้าวกูก็ยังไม่มีเลยนะ <laughs> เออถ้า rework มาแล้วมันน่าจะมีสองโมเดลให้เราเลือกก็คือโมเดลแบบเป็นงูกับโมเดลแบบเป็นปลีกนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบโมเดลไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมชอบโมเดลแบบเป็นงูแต่เอาจริงๆผมเศร้านะทีแรกถ้าผลมังกรเนี่ยผมนึกว่ามันจะหายไปเลยแต่มันไม่ได้หายทีแรกผมคุยกับไอทีอยู่ว่าแม่งเศร้ามากเออถ้าสมมติขนาดดูดิถ้าขนาดผล phoenix ผมอ่ะมันยังไม่หายเลยใช่ไหมล่ะ แต่พอเป็นผลมังกรปุ๊บมันกลายเป็นแบบนั้นเฉยเลยเออเศร้าอยู่นะโอเคก็ต้องรอตังผมออกก่อนนะหรือไม่ก็ผมไปหาบัคไอ้ Robux ก่อนนะถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นมังกรถาวรได้ซึ่งวันนี้ก็มาบอกสำหรับคนที่มีมังกรถาวรอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้วิธีอัปเกรดหรืออยากอยากจะรู้วิธีลดราคามันก็ดูไว้เพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้มาสอนแค่นี้จะไม่ตัดจะไม่อะไรโอเคสำหรับวันนี้น้องกรลาทุกคนไปก่อนพวกโง่